ทุกคนพรุ่งนี้ทรายมีกินเลี้ยงปีใหม่แล้วก็คริสต์มาสกับเพื่อนใช่ไหมทุกคนที่โรงเรียนนะ แล้วก็มีทำบุญตักบาตรตอนเช้านะทุกคน แต่ว่าเราจะซื้อเป็นนมเปรี้ยวนะทุกคนเป็นของ Dutch Mill กล่องเล็กนะ นี่เลย พระสิบเก้าลูก
พระ
ก็ต้องซื้อสิบเก้าอันนะทุกคน
ห้า ห้าแพ็ค
เอาคะสีด้วย เนี่ยทุกคนมีสีเขียว สีชมพู สีม่วง สีแดงนะ เราจะซื้อหกอันนะทุกคน เพราะว่าเป็นโปรนะ ซื้อสามชิ้นห้าสิบสี่บาท อ่า ห้าแล้ว อีกอันนึง
หกครบ
โอเค
นี่
นี่อะทุกคน โอ้มีรสส้มด้วยหน้าแตก อ้าวรสส้มอยู่ไหน
หมดแล้วเหลือแพ็คเดียวแพ็คสุดท้าย
โอ้ย เหลือแพ็คสุดท้ายแล้วทุกคนนี่
ไปต่อไปอะไร
เราได้แล้ว ต่อไปน่าจะเป็นยูโรหรือขนมปังดี
ไปดู
เนี่ยทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่โซนขนมปังแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเลือกอีกทีหนึ่งนะว่าเราจะเอาอะไรไปดี อันนี้อะอร่อยไหม แพงไปเนี่ย ดิวเบอรี่
ท่านนี้หนูก็เคยกินไม่ใช่เหรอก็อร่อยอยู่นะ
ไม่ มันแค่ยี่ห้อนี้เฉยๆแต่ว่ามันไม่ใช่อันนี้
อ๋อ
แล้วก็มี <laughs> ยูโรนะทุกคน อืม เอาขนมปี๊บ
อันนี้ก็พอได้อยู่
เอาอะไรดีอะลูก
ขนมปี๊บมันเอาไปแบ่งไม่ได้ เราต้องที่มันเป็นซอง แต่ไม่ละดิวเบอรี่มันก็มีหลายรสนะ
อันนี้คืออะไร อันนี้รสอะไรไม่รู้นะ
เราไม่เคยกิน
รู้สึกว่าไม่อร่อย
นั่นสิ แต่ดิวเบอรี่ไม่ว่าน่าจะได้ไม่งั้นก็เนี่ยข้างบนเนี่ย
อันนี้ก็ฟันโอแล้วทุกคน
เออ พวกนี้ก็ได้แหละฟันโอเลย
เดี๋ยวเราขอเลือกก่อนนะ ที่เหลือแล้วก็กิน
อืม เอาอะไรสรุป ก็ถูกไงที่เหลือเราก็กิน
เอาอันนี้ เอาอันนี้เพราะว่าอันนั้นหนูไม่กิน
โอเค ก็เดี๋ยวเราก็จัดไปสิบเก้าชุดไง เตรียมไปให้ครบสิบเก้าชุด
อันนี้หรือว่า
หรือจะเตรียมไปเผื่อก็แล้วแต่ เอาไหน
อันไหนอะค่ะไหม
อันนี้มีขนมพายสอดไส้มัชเมลโล่และแยมราสเบอร์รี่
อันนี้มันสอดไส้
เฮ้ยมีมัชเมลโล่ใช่
สตรอเบอรี่
เป็นมัชเมลโล่
ราสเบอร์รี่ราสเบอร์รี่หน้าแตก
อันนี้เป็นเนื้อครีม
แล้วก็อันนี้สอดไส้ช็อกโกแลต
มันเป็น ใช่ แต่อันนี้มันมีมัชเมลโล่ด้วยนะก็น่ากินอยู่
ส่วนอันนี้
ไส้ครีม
ครีม
นะแล้วแต่เลือกเลย
อันนี้พระก็กินเหรอ
<laughs> เขากินหมดแหละลูก เขาบอกว่าตักบาตรอย่าถามพระ <laughs> ใส่อะไรไปพระเขาก็กินหมดแหละ นี่ของเราเราหานี่กินดีกว่า คุกกี้ <laughs> อืม
เอาอันนี้
โอเคไปสองกล่อง